มาต่อไวยากรณ์ N นี้นะครับ กะไนกะโนจินิกับตะโตตันเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับกะไนกะโนจินิ เป็นการแสดงถึงช่วงเวลาก่อนที่โดสะกับอีเบนโตะนะครับการกระทำหรือเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยชกุเซนฮัตเซซึรุชกุเซนก่อนที่จะเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตัตโตตันเนี่ย ฮัตเซชิตะชกุโกะ หลังจากเกิดขึ้นทันที เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่มันแตกต่างกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตามตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับใช้ไม่ได้อย่างเช่น電話を切った途端またかかってきたทันทีที่เขาวางสายไปปุ๊บก็โทรมาใหม่นะครับโทรมาอีกนะครับแบบทันทีเลยวางปุ๊บโทรมาปั๊บ แบบนี้จะใช้คะไนกะโนจินิไม่ได้นะครับอันนี้เกิดขึ้นทันทีหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วนะครับอาจจะลืมพูดอะไรบางอย่างหรือเปล่าโทรมาใหม่โทรมาใหม่นะครับอันนี้เป็นความแตกต่างนะครับต่อไปไวยากรณ์อันใหม่ครับ คาเนะไน คาเนะไนชิเตชิมาอุคาโมชิเรไนอาจจะนะครับという悪い結果になる可能性があるอาจจะมีเกิดผลที่ไม่ดีใช่ไหมครับ นี่เกิดผลที่ไม่ดีนะครับ悪い結果เกิดจากสาเหตุอะไรบางอย่างเนาะอารุเกนอินนะครับ verb must ตัด must เติมคาเนไน อาจจะอาจจะนะครับ มาดูเรบุนกันนะครับ健康的な生活を送らないと体調を崩しかねません崩しかねませんอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรมได้นะครับถ้าไม่ใช้ชีวิตให้มีสุขภาพอย่างมีสุขภาพดีใช่ไหมครับ健康的な生活送らないとเหมือนการส่งเสริมใช้ชีวิตใช่ไหม生活を送るนะครับก็คือไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลสุขภาพกินนู่นกินนี่ก็อาจจะทำลายสุขภาพได้อาจจะเกิดผลที่ไม่ดีได้นะครับวาลุยเค็กค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะครับあいつは信用できないから秘密を漏らしかねないเขาเนี่ยเป็นคนที่เชื่อใจไม่ได้นะครับหมอนั่นนะครับหมอนั่นหมอโน่นนะฮะหมอโน่นเป็นคนที่เชื่อใจไม่ได้นะครับก็อาจจะแพร่งพรายความลับก็ได้เอออาจจะแล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกเขานะนะครับ誤解をま招きかねない表現だからまだ教えるのはよそうก็อาจจะเป็นการแสดงออก ที่สำนวนนะครับหรือว่าเป็นสำนวนที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก็ได้นะครับกกไข่นี่คำนี้ต้องได้แล้วนะฮะอาจจะแบบว่าเชิญชวนความเข้าใจผิดเห็นไหมมาเนคิมาเนคิเนโกนะครับมาเนกิคาเนไนอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกไปสอนอะไรอีกดีกว่านะครับโยโซเท่ากับยาเมโยนั่นเองนะครับ เออเพราะฉะนั้นหยุดแค่นี้ก่อนพอแล้วพอแล้วนะครับอันนี้คือคาเนะไนอาจจะนะครับ ต่อไปคาเนรุคาเนมัสเท่ากับเดคิไน คำนี้ใช้บ่อยมากนะครับ เป็นทาง business เออเขาจะตอบว่า เขามักจะพูดว่า わかりかねますแทนที่จะบอกว่า わかりませんใช่ไหมมันเป็นรูปปฏิเสธอะนะครับ แต่ว่า わかりかねますมันเป็นรูปอะไร บอกเล่า แต่ก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ หรือโคไต คาเนมัสโคไตคาเนมัสฉันตอบไม่ได้ ฉันไม่รู้นะครับ เขาก็จะใช้รูปนี้มันก็จะแบบดูดีไงนะครับ เป็นการแบบว่าปฏิเสธทางอ้อมๆนะครับ 遠曲的に断る時に使われるนี่ かねるはしようとしてもできないถึงจะทำก็ทำไม่ได้นะครับするのが難しくてできないไม่ได้ มันยาก มัน มันยากไม่ได้นะครับ เป็นปฏิเสธนั่นเองนะครับ ไม่สามารถนะครับคาไตเฮียวเกนนิดนึง ใช้ทาง business cannot verb must ตัด must เติมคาเนรุนะครับ私は責任者ではございませんのでその質問にはお答えしかねますตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ตอบคำถามนี้นะครับ เพราะว่าฉันไม่ใช่คนรับผิดชอบ ฉันไม่ใช่ผู้รับผิดชอบ รูปธรรมดานะครับ นี่ไม่ต้องผันอะไรทั้งนั้นนะครับ เต็มเต็ม ますのでましたのでませんのでเติม のでได้เลยนะครับ มันก็ยิ่งยาวยิ่งสุภาพนะ ก็ตอบไม่ได้จ้า ไม่สามารถตอบได้ โอโคตาเอชิมัสใช่ไหมครับ ก็เป็นชิคาเนมัสอ่าเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างก็เป็น ถ้าธรรมดาก็คือโค ตาเอมัสนะครับอ่านี่รูปธรรมดาก็โคตาเอคาเนมัสแต่ว่าอันนี้เป็นรูปถ่อมใช่ไหมฉันไม่สามารถตอบได้นะครับ B 社の提案ですが私個人としては賛成いたしかねますเออ ดูดีมากทาง business มากนะครับ ก็ ข้อเสนอจากบริษัท A เนี่ยนะครับ ในฐานะส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วไม่สามารถเห็นด้วยได้นะครับ 賛成いたしませんเอ้いたしませんนะครับ いたしかねますอันนี้นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่อาจจะสับสน เพราะว่าใช้ไม่ได้นะครับ ใช้กับความสามารถนี่ของคนไม่ได้ อย่างเช่น ฉันพูดภาษาจีนไม่ได้นะ เออฉันบิน คนบินท้องฟ้าไม่ได้นะ อันนี้ก็ห้ามใช้นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต่อไปこのようだこのようにนะครับ โยดะมันก็ปิดท้ายใช่ไหมโยนี้มันก็จะอาจจะตามด้วย verb ต่อไปใช่ไหมครับ ように見えるดูเหมือนว่ารู้สึกราวกับว่า ように感じるนะครับ実際にはそうではないがのように見えたり感じたりすると言いたいときに使うอ่าก็เห็นเป็นแบบนั้นนะรู้สึกแบบนั้นนะครับ อุปมาอุปไมยนะครับ รูปธรรมดาเติมคาโนโยดะเข้าไปนะครับ อ่าด้านหลังนะครับ ถ้ามีคำนามมาก็จะเป็นโยนะขยายคำนามนะ อย่างเช่น มาดูเลบุญนะครับさんがつなのにまた寒くなりましたね。まるで真冬に戻ったかのようですね。เออかのようですอ่านะครับ ก็ทั้งๆที่เป็นเดือนสามนะครับ แต่ว่าอากาศหนาวขึ้น ราวกับมารุเดะใช่ไหมราวไงมารุมันกลมๆ ราวนะครับ ให้จำเป็นราวแบบนี้ ราว ราวนะครับ ราวกับกลับไปกลางฤดูหนาวอาจจะเป็นช่วงปลายธันวาต้นมกราที่หนาวมากๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแบบนั้น รู้สึกแบบนั้นไง เพราะว่ามันหนาวมากเลยเนี่ย อะไรเนี่ยนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ妻は付き合って初めてあげたネックレスをじゅうねん経った今でも宝物かのように大切しているภรรยานะครับ ยังเก็บสร้อยคอที่ผมให้เป็นของขวัญนะครับ ครั้งแรกเนี่ยตอนคบกันนี่ตอนคบกันครั้งแรกนะครับ ก็ให้สร้อยคอไปนะครับ ราวกับเป็นสมบัติ宝物かのようにเออ大切にしているแบบแม้ว่าจะผ่านมาสิบปีแล้วก็ตามนะครับ ยังทนุถนอมเป็นเหมือนสมบัติเลย คือมันอาจจะไม่มีค่าใช่ไหมแต่ว่าสิบปีแล้วนะเออรู้สึกแบบนั้น รู้สึกเป็นเหมือนสมบัตินะครับ彼はまるで全てを知っているかのように話しているが、すべて彼の想像に過ぎない。เขาเนี่ยคุยเหมือนอะไรครับ รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ราวกับอีกแล้วราวกับมารุเดะราวกับรู้ไปทุกเรื่องเลยนะครับ แต่ทั้งหมดเป็นเพียงจินตนาการของเขาเท่านั้นเองนะครับ彼の想像に過ぎないเออเป็นเพียงแค่จินตนาการของเขาเนี่ยราวกับนะครับ เราจะสนใจไวยากรณ์เฉพาะข้อนั้นๆนะครับ มีไวยากรณ์อื่นเข้ามาเราก็นิดเดียวพอนะครับ ต่อไปครับから言うとから言ってから言えばを考えるとから判断すると judging form นี่เมื่อพิจารณาจากเมื่อตัดสินจากนะครับ คิดพิจารณาตัดสินใช่ไหม判断นะครับคำนามからというと言うと言って言えばข้างหลังได้หมดนะครับ例文模擬試験の結果から言うとジョンさんはエヌワンに合格できるだろうถ้าดูดูจากผลสอบ จากการทำ mock exam นะครับ ข้อสอบจำลองแนวข้อสอบเนี่ย เอ้ยทำแล้วได้คะแนนดีนะครับ จอห์นซังเนี่ยก็น่าจะผ่าน เอ็น หนึ่ง นะ ワンさんの性格から言うと無断で欠席するはずがないですが何かあったのだろうかอ่ะถ้าดูจากนิสัยวันซังเนี่ย ไม่น่าจะแบบว่าขาดเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ ปกติจะต้องขอก่อนนะครับ ขอลาก่อนนะครับ ลาป่วยลาไปนู่นมานี่นะครับนั่นกับอัตตโนดาโรกะเขาดูจากอะไร นิสัยปกติไง น่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดอุบัติเหตุขึ้นไหม แบบนี้นะครับ เอคุยต่อไปว่า今度の試合よんばんは誰がいいと思う実力から言って木村さんがいいと思いますการแข่งขันคราวหน้าเนี่ย จะให้ใครเป็นคนที่สี่ดีอ่ะ อาจจะมีตำแหน่งใช่ไหมตำแหน่งหนึ่งสองสามสี่นะครับ ถ้าดูจากพลังที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ ดูจากความสามารถนะครับ จิตเรียคือ ก็คิดว่าคุณคิมุระซังก็ดีนะอ่ะดูจากนะครับคาราอิเตคารายูโตคารายูโตนะครับ ต่อไปคาราชิเตอันนี้ก็ตัดสินใจจากนะครับ โดยการยกตัวอย่างขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นอื่นๆเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับ ตัดสินใจจากนี้ได้เลยนะครับคาราชิเตก็จะมีความไมนัสนิดหนึ่ง ประเมินในแง่ลบนิดหนึ่งนะครับこの本はタイトルからしてつまらなさそうですหนังสือเล่มนี้นะ ตัดสินใจจากอะไร ตัดสินใจจากชื่อเรื่องแล้วนะครับ ก็ดูไม่น่าสนใจตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยนะครับนะมีความจากใช่ไหมคาราชิเตะนะครับ อย่าลืมนะไมนัสนะครับ ข้อสอบมันก็จะชอบเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ความต่างในเรื่องแง่ลบแบบนี้นะครับ彼は言葉遣いからして生意気だดูจากการใช้ถ้อยคำแล้วเนี่ยเขาเนี่ยดูอวดดีนะครับหยิ่งยโสโอหังนะฮะเออดูจากการใช้คำนะหยิ่งมาก bad 新しい先生は顔つきからして怖そうだอาจารย์คนใหม่ดูน่ากลัวตั้งแต่สีหน้าแล้วว่าทำหน้าน่ากลัวมากเลยอ่ะอืมบูลลี่อาจารย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคาราするとからすればอ่ะเมื่อคิดในมุมมองของเป็นทัชชิบะใช่ไหมครับทัชชิบะนี่するとすればนะครับคำนามからすると from the standpoint of judging of form นี่ 例文ครับ ネガティブの日本人からするとトムさんの日本語はまだまだです。ถ้าดูจากภาษาญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าของภาษาสำหรับคนญี่ปุ่นเจ้าของภาษาแล้วนะครับ ก็ภาษาญี่ปุ่นคุณทอมซังเนี่ยยังห่างไกลมาก อันนี้อะไร ก็เพิ่งเรียนไหมเออラーメンを食べるときに音を出す習慣は外国人からすると考えられないことだそうです。สำหรับชาวต่างชาติแล้วอ่ะมุมมองจากชาวต่างชาติใช่ไหมครับ การที่กินราเมงแล้วมีเสียงซูดๆนั้น คงเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงกันเลยทีเดียว ว่าจะมาซูดๆกันขนาดนี้นะครับあの服装からすると彼はおそらくデザイナーでしょう。จากเสื้อผ้าแบบนั้นที่เขาสวมใส่นะครับเขาคงเป็นดีไซเนอร์แน่ๆ เป็นการตัดสินใจจากแบบนั้นนะครับ ดูจากเสื้อผ้าไงคาราซึรุโตะคาราซึรุโตะคาราซึรุโตะนะครับ